จ้า พี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้าหน้าตาเขาสิเป็นทำนองนี้เนาะ เวลาเราดอง อันนี้ดิวดองมันเกือบสิบชั่วโมงได้เห็นบ่ เขาสิมีความกรึบๆพี่น้อง เขาสิมีความแบบเด้งๆ มีความเป็นแน่นๆขึ้น สิบ่ยุ่ยๆบ่เละๆ น้ำเปล่าหนึ่งแก้วจ้าพี่น้อง ตามด้วยคิโคแมนหรือว่าซีอิ๊วญี่ปุ่นพี่น้อง หรือใช้เป็นซีอิ๊วจีนก็ได้ที่รสชาติที่บ่เค็มจัดนะจ๊ะ เป็นซีอิ๊วขาวจ้ะ ประมาณหนึ่งแก้วคือกันจ้ะ น้ำตาลทรายพี่น้องสองช้อนโต๊ะ แล้วแต่สัดส่วนที่เราสิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเนาะ อันนี้ก็บ่ตายตัวจ้ะ กะเอา อันนี้น้ำส้มมิรินหรือว่าเป็นน้ำส้มที่สำหรับเอาไปเฮ็ดข้าวปั้นญี่ปุ่นพี่น้อง หรือว่าเฮ็ดซูชินั่นเอง และตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเติมซีอิ๊วไปนิดนึงจ้ะ เคี่ยวให้ส่วนผสมละลายเข้ากันและจนเดือดพี่น้อง แล้วทิ้งไว้ให้เย็น เพราะฉะนั้นปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็นเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วเนาะ อันนี้คือหั่นพี่น้องแช่ตู้เย็นไว้นะ พร้อมแล้วซอสน้ำ ซอสดอง ซอสหมักเขาเนี่ย ซอสซีอิ๊วที่เราปรุงไว้นี่พี่น้องมันเย็นสนิทดีแล้วเนาะ ต้องให้เย็นสนิทเด้อจ้ะเด้อ พอเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ให้ตักน้ำซอสเรานี่ลงเนื้อปลาแซลมอนไปเลยจ้ะ นะ ซอสนี่อย่าเน้นเค็มเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเค็มนี่เราต้องเพิ่มน้ำตาลหรือน้ำปลาลงไปอีก ให้พอดีท่วมๆจ้ะ อย่าให้ท่วมหลายเนาะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วให้ใส่พริกลงไปจ้ะ นิดนึงเนาะ ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ อย่าใส่หลายเด้อ มันสิกลายเป็นส้ม ส้มแหนม แล้วก็ตามด้วย ถ้าน้ำมันน้อยให้ใส่เพิ่มได้จ้ะ เอาพอดีท่วมเนาะ ใส่งาลงไปจ้ะ งานนี้ต้องคั่วก่อนนะจ๊ะเด้อ เสร็จแล้วปิดฝาเข้าตู้เย็นพี่น้อง เลยจ้ะ ทิ้งไว้เย็นๆจักคืนหนึ่งจ้ะจักห้าหกชั่วโมงกำลังดีเนาะเดี๋ยวค่อยมากินกันจ้ะแบบอันเนื้อปลาที่เราตอนเราหั่นใหม่เด้อส่วนอีกสองสามกระปุกดิวแช่แข็งไว้เลยจ้ะประมาณอ่าดองประมาณห้าทุ่มตอนเช้ามาดิวเอาเข้าห้องฟรีซไว้เลยจ้ะสองกระปุกเนาะเอาไว้ได้กินอ่าดองอ่าไปแช่ห้องฟรีซออกมาแล้วก็สิหน้าตาก็สิเป็นแบบทำนองนี้จ้ะเพราะเอาเอาไปเซตไว้เนาะพี่น้องอันนี้เป็นกุ้งพี่น้องเขาก็สิมีความคล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลาเนื้อเขามันสิบ่เละเด้อพี่น้องบ่มันสิบ่นิ่มมันสิออกแข็งๆเด้งๆเนาะโอเคจ้ะกลิ่นหอม หอมเป็นแบบคล้ายๆกับอ่าจั่งใดล่ะซีอิ๊วที่อ่าจั่งใดที่เราไปกินกับซูชิอะพี่น้องแล้วก็มีหอมกลิ่นกระเทียมพร้อมนะก็โอเคอยู่จ้ะพี่น้องสีสันเห็นบ่อาคล้ายๆกับไข่แดงไข่เค็มเนาะเห็นบ่เวลาเราไปดองถูกน้ำปงน้ำปลาแล้วพี่น้องสีงามงามได้เพราะฉะนั้นรสชาติกำลังดีถ้าคนใดเฮ็ดหลายดิวแนะนำว่าให้เอาไปเก็บในห้องฟรีซเด้อนะแบ่งออกไปเก็บในห้องฟรีซคันกินบ่เบิดพี่น้องมันสิบ่เค็มจัดแล้วมันสิเซ็ตตัวเว้นพี่น้องมันสิบ่เสียพร้อมเนาะเวลาเราละลายไปแล้วเนื้อมันก็คือเก่าจ้ะเฮ็ดมาสองรอบพี่น้องแต่ว่าดิวบ่เคยได้ลงคลิปเบิ่งเนาะถ้ามีปูทะเลบ้านเราคือสิดีจ้ะเพราะมันหาปูแบบปูทะเลแบบบ้านเราบ่ได้เนาะถ้าแบบว่าปูม้าจั่งซี้พี่น้องจะใส่กินกินดิบนะกินได้เพราะว่าหนึ่งมันบ่มีอั่นเมือกบ่มีคาวหลายเห็นบ่จ้ะดิวสิเฮ็ดให้เป็นหน้าตาแบบนี้พี่น้องแต่อันนี้ดิวหั่นชิ้นใหญ่เพราะย้านปลามันเค็มจ้ะจริงๆแล้วต้องใช้กรรไกรนี่พี่น้องตัดออกเนาะคันเราว่าเรายำบ่ได้พี่น้องเกิดมันชิ้นใหญ่เกินเราก็จะออกนี่จ้ะเนาะเห็นบ่เฮ็ดแบบนี้จ้ะพี่น้องถ้าคนใดมักกินรสจัดให้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดรสเด็ดๆพี่น้องเนาะกินคู่กันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งคำใหญ่แรงไปแล้วพี่น้องเอามาปั่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะคนใดเฮ็ดอันอยากเฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินพี่น้องนะคันไปซื้อเขากินมันก็แพงเรามาเฮ็ดกินเองจั่งซี้ก็แซ่บกว่าพี่น้องแล้วก็บ่ได้แตกต่างที่ร้านเขาเฮ็ดขายพี่น้องอันเดียวกันนั่นแหละจ้ะเนาะกินคู่กับวาซาบิกินกับคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องกับข้าวสวยแล้วก็ห่อด้วยแผ่นสาหร่ายเด้อจ้ะเด้อไปแล้วขอกินต่อเด้อจ้ะ